ข้อ สี่สิบเอ็ด วันผู้สูงอายุแห่งชาติตรงกับวันใด ข้อ หนึ่ง วันที่ หก เมษายน ข้อ สอง วันที่ สิบสาม เมษายน ข้อ สาม วันที่ ห้า พฤษภาคม และข้อ สี่ วันที่ ห้า ธันวาคม วันผู้สูงอายุแห่งชาติที่โจทย์ถามเนี่ย พี่ถามว่าวันผู้สูงอายุแห่งชาติอยู่ในเขตของเทศกาลอะไรดีกว่าให้เดา อ่าหลายคนตอบถูกถูกไหม วันผู้สูงอายุแห่งชาติเนี่ยถือว่าอยู่ในเทศกาลอันนึงที่เขาสาดน้ำกันเขาเรียกว่าเทศกาลสงกรานต์ถูกไหม หรือสงกรานต์สมัยเมื่อก่อนเนี่ยเขาถือว่าวันสงกรานต์คือวันขึ้นปีใหม่ของไทย เนื่องจากว่าประเพณีของไทยเนี่ยวันขึ้นปีใหม่ไทยเนี่ยจะเริ่มมีการพวกรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ตาม บ้านแล้วก็ไปแสดงความรักความเคารพแก่ผู้ใหญ่ที่เราเคารพรักนับถือถูกไหมเขาก็เลยบอกว่าวันปีใหม่ของไทยหรือวันสงกรานต์เนี่ยแหละซึ่งตรงกับวันที่ สิบสาม เมษายนจะยกให้เป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยลูกหลานก็จะกลับไปรดน้ำดำหัวแสดงความรักความอบอุ่นให้อยู่แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้น ข้อนี้เขาก็เลยบอกว่าวันสงกรานต์หรือวันที่ สิบสาม เมษายนเนี่ยแหละนอกจากจะเป็นวันสงกรานต์หรือวันปีใหม่ของไทยแล้วยังแต่งตั้งให้เป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติอีกวันหนึ่งเพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าเขาถามว่า วันผู้สูงอายุแห่งชาติตรงกับวันใดน้องต้องตอบข้อ สอง คือ สิบสาม เมษายนที่มาดูข้ออื่นทำไมไม่ตอบข้ออื่นนะ ข้อหนึ่งบอกว่าวันที่หกเมษายนหกเมษายนตรงกับวันอะไรเอ่ยมีใครจำได้บ้างหยุดกันทุกปีเลยแต่จำได้ไหมหกเมษายนคือวันจักรีถูกปะ การที่เราเรียกว่าวันจักรีเพราะว่าเราตั้งเพื่อเป็นเกียรติแก่ราชวงศ์จักรี ราชวงศ์จักรีเนี่ยเริ่มต้นจากรัชกาลที่หนึ่งคือสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงขึ้นครองราชย์ครั้งแรกในวันที่หกเมษายนถูกไหมคะเขาก็เลยนับถือวันนี้ว่าเป็นวันแรกของราชวงศ์จักรีก็เลยตั้งวันนี้ว่าเป็นวันจักรีนั่นเองเพราะฉะนั้นไม่ใช่วันผู้สูงอายุอันนี้ก็ผิดส่วนวันที่ห้าพฤษภาคมวันที่ห้าพฤษภาคมหรือวันที่เรียกว่าวันฉัตรมงคล วันฉัตรมงคลคืออะไรดีกว่าวันฉัตรมงคลคือวันที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราเนี่ยทรงขึ้นรับราชสมบัติเป็นครั้งแรกถูกไหมทรงราชาภิเษกเป็นรัชกาลที่เก้าหรือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชในปัจจุบันทรงขึ้นครองราชย์ครั้งแรกเมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมจึงนับวันนี้เป็นวันฉัตรมงคลนะ ส่วนข้อสี่วันที่ห้าธันวาคมโอ้โหใครตอบข้อนี้แย่เลยถูกเปล่าวันที่ห้าธันวาคมน้องทุกคนต้องรู้อยู่แล้วว่าวันที่ห้าธันวาคมถือเป็นวันพ่อแห่งชาติถามว่าทำไมถึงเป็นวันพ่อแห่งชาติเพราะวันที่ห้าธันวาคมเนี่ยตรงกับวันคล้ายวันประสูติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเขาก็เลยกำหนดวันนี้ว่าเป็นวันพ่อแห่งชาตินั่นเองเพราะฉะนั้นข้อสี่สิบเอ็ดเนี่ย เขาถามว่าวันผู้สูงอายุตรงกับวันใดน้องต้องตอบข้อสองนะสิบสามเมษายนส่วนวันอื่นเนี่ยวันที่หกเมษายนเป็นวันจักรีวันที่ห้าพฤษภาเป็นวันฉัตรมงคลและวันที่ห้าธันวาเป็นวันพ่อแห่งชาติในข้อที่ตอบสองนะคะ